เอาละครับ มาถึงเรื่องร้อนๆการเมืองไทยตอนนี้เลยดีกว่า ที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยให้คุณแพทองธารชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งนายกไปแล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่มากจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเปลี่ยนตัวนายกคนเดียวนะคะ คือผลกระทบมันอาจจะกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ครับ มันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยก็ว่าได้ วันนี้เราเลยอยากจะมาแกะดูรายละเอียดกันหน่อย ว่าเหตุผลจริง ๆ ที่ศาลท่านว่าไว้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วอนาคตการเมืองไทยจะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ เราจะมาดูกันละเอียดละเอียดเลยว่าศาลท่านให้เหตุผลอะไรบ้างในคำวินิจฉัย ซึ่งมันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่แล้วก็เอ่อพวกนักวิเคราะห์อย่างคุณช่อพนิกา หรือคุณปลื้มมลปนดา เขามองเรื่องนี้กันยังไง มีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังอีกไหม
เริ่มตรงผลโหวตก่อนเลย ที่ออกมาเป็น หก ต่อ สาม เสียง ให้พ้นจากตำแหน่ง
ใช่ค่ะ หก ต่อ สาม
ตอนแรกนึกว่าจะเอกฉันท์กว่านี้ซะอีกนะ การที่มี สาม เสียงเห็นต่างนี่ก็น่าสนใจว่าเขามองต่างกันตรงไหน
นั่นสิคะก็น่าสนใจจริง ๆ แต่ก่อนจะไปดูว่าใครเป็นใครใน สาม เสียงนั้น เรามาเจาะเหตุผลของเสียงข้างมาก หก เสียงก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงมองว่าผิด คือศาลท่านพิจารณาหลักๆ จากคำร้องเนี่ยมีอยู่ สอง ประเด็นใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ประเด็นแรกเลยคือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
อ่า ประเด็นคลาสสิกเลย อันนี้เจอบ่อย
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะศาลท่านมองว่าเอ่อยังไม่เข้าข่ายนะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะ คือมองว่าพยานหลักฐานโดยเฉพาะคลิปเสียงที่ฟังฟังกันเนี่ย มันยังยังไม่ชัดเจนถึงขนาดว่า มีการตกปากรับคำหรือแบบสัญญาว่าจะให้ผลประโยชน์อะไรตอบแทน เพื่อแลกกับการเปิดด่านหรืออะไรทำนองนั้น คือยังไม่เจอท่อนที่พูดชัดๆว่า โอเค ถ้าช่วยเรื่องนี้เดี๋ยวจัดงบให้อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ คือยังไม่มีหลักฐานมัดตัวเรื่องทุจริตว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะศาลเลยมองว่าประเด็นแรกเนี่ยรอดไป
รอดเรื่องทุจริต แต่ไปโดนอีกเรื่องเต็มๆเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ประเด็นที่สองนี่แหละค่ะที่เป็นหมัดน็อกเลย คือการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง โอ้โหคำนี้คือหนักมาก
ฟังดูแรงมากคำนี้
แรงจริง ๆ ค่ะ แล้วศาลก็ให้น้ำหนักกับเรื่องนี้แบบ เต็มที่เลย โดยอ้างอิงเนื้อหาจากคลิปเสียงเป็นหลักเลยค่ะ มีหลายแง่มุมที่ศาลท่านหยิบยกขึ้นมาตีความว่ามันเข้าข่ายร้ายแรงยังไงบ้าง
มีอะไรบ้างครับ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ตรงนี้แหละที่อยากรู้รายละเอียด
ได้เลยค่ะ มุมแรกที่ศาลชี้เลยนะคะ คือการไม่รักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติ
เกียรติภูมิของชาติ
ใช่ค่ะศาลตีความว่าบทสนทนาบางช่วง โดยเฉพาะท่อนที่พูดถึงแม่ทัพภาคที่สองอะค่ะ มันสอบไปในทางแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
แบ่งฝ่ายยังไงครับ
คือ ทำให้ภาพมันออกมาเหมือนกับว่านายกกับผู้นำต่างประเทศเนี่ยเป็นพวกเดียวกัน แล้วมีเจ้าหน้าที่รัฐไทยอีกคนเหมือนอยู่อีกฝั่ง ซึ่งศาลมองว่ามันกระทบต่อภาพลักษณ์ความเป็นเอกภาพในการบริหารประเทศ โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคง แล้วก็อาจจะทำให้เราเสียเปรียบในการเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญอย่างปัญหาชายแดน หรือผลประโยชน์อื่น ๆ ในอนาคตได้
อ๋อ เข้าใจละ คือเหมือนการพูดแบบนั้นมันเปิดช่องให้คนนอกมองว่า เอ๊ะ ไทยเรานี่ไม่เป็นทีมเดียวกันเหรอ ในการรักษาผลประโยชน์ชาติ
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือภาพลักษณ์ของประเทศในสายตาต่างชาติมันสำคัญมากนะ เวลาต้องไปต่อรองอะไรกัน ประเด็นต่อมาที่ศาลยกขึ้นมาก็หนักไม่แพ้กันเลย คือการคำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มากกว่าประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติ
อันนี้แหละที่ฟังแล้วแบบจี๊ดเลย มันไปเกี่ยวกับการเมืองส่วนตัวหรือคะแนนนิยมยังไงครับ
คือศาลชี้ไปที่ท่อนที่คุณแพทองธารพูดทำนองว่า กังวลเรื่องคะแนนนิยมตัวเอง กลัวคนวิจารณ์ กลัวจะโดนไล่ไปเป็นนายกที่เขมรอะไรทำนองนั้นนะคะ
อ๋อ มีท่อนนั้นด้วย
ค่ะศาลตีความว่าการแสดงความกังวลตรงเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าแรงจูงใจหลักในการคุยกันครั้งนั้น อาจจะอาจจะไม่ได้มาจากความมุ่งมั่นที่จะรักษาผลประโยชน์ชาติเป็นอันดับแรก แต่เหมือนให้น้ำหนักกับเรื่องคะแนนนิยมทางการเมืองของตัวเองมากกว่า ซึ่งมันก็ขัดกับมาตรฐานจริยธรรมข้อสำคัญที่ว่าผู้นำประเทศต้องเอาประโยชน์ส่วนรวมมากก่อน
โห ฟังแล้วก็ อืม คือเป็นนักการเมืองมันก็ต้องแคร์คะแนนนิยมแหละเนอะ แต่พอศาลตีความว่าให้น้ำหนักมากกว่าประโยชน์ชาติ อันนี้เรื่องใหญ่เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นเส้นบางๆ ที่ศาลมองว่าถูกล้ำไปแล้ว แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องกัน คือการกระทำอันเป็นการขาดความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจ trust ในการดำรงตำแหน่ง และขาดความซื่อตรงต่อหลักการ integrity
trust กับ integrity
ค่ะ ศาลมองว่าการพูดคุยลักษณะนั้นบวกกับการไม่ได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นหลังจากนั้น อย่างเรื่องสรช ที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะ มันทำลายความไว้วางใจที่ประชาชนควรจะมีต่อผู้นำ แล้วก็ตัวนายกเองก็แสดงให้เห็นถึงการขาดสิ่งที่เรียกว่า integrity
คำว่า integrity นี่ได้ยินบ่อยนะ แต่พอมาอยู่ในคำวินิจฉัยศาลแบบนี้มันดูมีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย มันคืออะไรกันแน่ครับในบริบทนี้
ถ้าจะอธิบายง่าย ๆ อธิบายง่าย ๆ ก็คือ ความซื่อตรงต่อหลักการและจรรยาบรรณนะคะ คือการยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ แม้กระทั่งตอนที่ไม่มีใครเห็น หรือตอนที่มันอาจจะไม่เป็นผลดีกับตัวเองหรือพวกพ้อง มันคือแก่นของการเป็นผู้นำที่น่าเคารพเลยค่ะ ศาลก็มองว่าการกระทำต่างๆ ในคดีนี้ มันสั่นคลอนหลักการข้อนี้อย่างรุนแรง
อืม ชัดเจนขึ้นครับ
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าก่อนหน้านี้คุณช่อพนิกาก็เคยให้ความเห็นคล้ายๆกันว่าเรื่อง trust กับ integrity นี่แหละที่เป็นหัวใจสำคัญ แต่คุณช่อจะมองในมุมว่าคนที่ควรตัดสินเรื่องนี้จริง ๆ คือประชาชน ผ่านการเลือกตั้งไม่น่าใช้ศาล
ก็น่าคิดนะครับว่าเรื่องแบบนี้ ใครควรเป็นคนชี้ขาดศาลหรือประชาชนคำถามใหญ่เลย แต่เอาละโดยรวมแล้วเหตุผลเรื่องจริยธรรมนี่มันครอบคลุมตั้งแต่ภาพลักษณ์ประเทศ ประโยชน์ส่วนรวม ไปจนถึงความน่าเชื่อถือ แล้วก็หลักการพื้นฐานของผู้นำเลย
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจมาก ๆ จากคุณปลื้มมลปนัดดานะคะ ท่านตั้งข้อสังเกตเชิงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาว่า การที่ศาลรัฐธรรมนูญลงรายละเอียด ไปถึงขั้นวิเคราะห์เทคนิคการเจรจาระหว่างประเทศ หรือการสั่งเปิดปิดด่านชายแดนอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับครับ
ซึ่งปกติมันเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารโดยตรงเลยนะคะ เป็นเรื่องของนายกครมกระทรวงต่างประเทศเขาจัดการกัน
อืม
มันเหมือนกับว่า เอ๊ะ ศาลกำลังขยายขอบเขตอำนาจตัวเอง เข้ามาในพื้นที่ของฝ่ายบริหาร และนโยบายต่างประเทศมากขึ้นเรื่อย ๆ หรือเปล่า
เออจริงด้วยแฮะ ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยครับว่าศาลควรจะเข้าไปได้ลึกแค่ไหนในเรื่องนโยบาย แต่ก็มีคนแย้งเหมือนกันนะ อย่างที่คุณช่อเคยพูดไว้เหมือนกัน ว่าส่วนหนึ่งที่ศาลอาจจะต้องลงรายละเอียดขนาดนั้น ก็เพราะว่าฝั่งผู้ถูกร้องเองอ่ะพยายามใช้ประเด็นเรื่องการเจรจาต่อรองการต่างประเทศนี่แหละ มาเป็นเหตุผลแก้ต่างให้ตัวเอง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ศาลก็เลยเหมือนเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องวินิจฉัยในประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาสู้กัน
พินิจของศาลในการตีความเรื่องพวกนี้ควรจะกว้างแค่ไหน อันนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงกันอีกยาวเลยค่ะ ในหมู่นักกฎหมายนักรัฐศาสตร์
ครับ แล้วนอกจากเรื่องคลิปเสียงการตีความต่างๆ แล้ว มีจุดไหนอีกไหมครับ ที่ศาลมองว่าเป็นความผิดพลาดในทางปฏิบัติ ที่มันนำไปสู่คำวินิจฉัยนี้ เหมือนได้ยินว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมชด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็เป็นรูปธรรมมากกว่าเรื่องตีความจริยธรรมด้วยซ้ำศาลชี้ว่ามีความผิดพลาดในขั้นตอนการปฏิบัติงานคือ การที่คุณพทองธารในฐานะนายก และประธานสมช โดยตำแหน่งเนี่ยไม่ได้นำเรื่องการสนทนาทางโทรศัพท์ที่กลายเป็นประเด็นนั้น เข้าหารือหรืออย่างน้อยที่สุดคือ รายงานให้ที่ประชุมสมชทราบอย่างเป็นทางการ
เอ้า ไม่ได้เอาเข้าสมชเหรอครับทำไมล่ะ ทั้งที่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ใจเรื่องความมั่นคง เรื่องต่างประเทศที่มีผลกระทบสูงๆ คือก่อนหน้านั้นมันก็มีมติสมชเดิมเกี่ยวกับการปิดด่านอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วย
ครับ
ถ้าวันนั้นมีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมสมช อย่างน้อยที่สุดคือ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกองทัพกระทรวงต่างประเทศ สภาความมั่นคงเอง รับทราบข้อมูลอย่างเป็นทางการ หรือถ้าดีกว่านั้นคือ มีการหารือกัน แล้วอาจจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนมติสมช ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ หรือจะยืนยันมติเดิมก็แล้วแต่ เรื่องทั้งหมดอาจจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ ศาลมองว่านี่คือการไม่ทำตามกระบวนการที่ควรจะเป็น
เข้าใจละ คือเหมือนกับว่า แทนที่จะใช้กลไกปกติของรัฐในการจัดการปัญหากลับเลือกที่จะไปจัดการด้วยวิธีอื่น ซึ่งศาลมองว่าเป็นความผิดพลาด
ถูกต้องค่ะ ซึ่งจุดนี้คุณช่อพนิกามีคอมเมนต์ที่แบบคมคายมาก แล้วก็ฝากเป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะ ถึงนักการเมืองทุกคนเลย ท่านบอกว่าอย่าฝากชีวิตไว้กับการดีล
โอ้โห คำนี้ อย่าฝากชีวิตไว้กับการดีล ฟังแล้วมันโดนเลยนะ มันสะท้อนการเมืองไทยในหลาย ๆ ครั้งเลย
ใช่ค่ะ คือแทนที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาตรงๆ อาจจะออกมายอมรับ แสดงความรับผิดชอบทางการเมือง หรือถ้ามันไปไกลกว่านั้น ก็อาจจะต้องคืนอำนาจให้ประชาชนไปเลย ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ว่ากันไป แต่กลับเลือกที่จะไปเชื่อมั่นในดีลลับๆ หรือการเจรจาต่อรองกับใครบางกลุ่ม ว่าจะช่วยให้ตัวเองรอดพ้นจากวิกฤตไปได้
สุดท้ายดีลก็ล่ม
พอดีลมันล่มหรือมันไม่เป็นไปตามที่หวัง สุดท้ายก็พังแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ หลักการพื้นฐานเรื่องความรับผิดชอบของนักการเมืองต่อประชาชน political accountability น่ะ มันก็ถูกทำลายไปด้วย เพราะแทนที่จะรับผิดชอบต่อคนที่เลือกเข้ามา กลับไปพึ่งพาอำนาจอื่นที่ไม่ใช่ประชาชน
แหม่ฟังแล้วเห็นภาพเลย แล้วทางคุณปลื้มมลปนัดดาล่ะครับ มองบทเรียนจากเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตัดสินใจกลับมาเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบเต็มตัวอีกครั้ง แล้วก็การผลักดันทายาททางการเมือง ซึ่งเอ่ออาจจะยังต้องสั่งสมประสบการณ์ความพร้อมให้มากกว่านี้ ให้ขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดอย่างรวดเร็ว มันคือการประเมินความเสี่ยงทางการเมือง political risk assessment ที่อาจจะผิดพลาดไปหน่อย
ผิดพลาด หมายถึงประเมินสถานการณ์ผิด
อาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไป หรือประเมินพลังต่อต้านต่ำเกินไปอะไรทำนองนั้นนะคะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำมาสู่สถานการณ์ที่เปราะบางนี้ คุณปลื้มถึงกับใช้สำนวนอังกฤษเปรียบเปรยว่า บางทีอาจจะต้องรู้จัก quit while you're ahead
Quit while you're ahead วางมือตอนที่ยังได้เปรียบหรือตอนที่ยังดีๆ อยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ คือบางทีการรู้จังหวะลงจากเวทีในตอนที่เหมาะสม ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการพยายามฝืนไปต่อจนเกิดความเสียหายมากกว่าเดิม ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่คุณปลื้มเคยวิเคราะห์ไว้นานแล้วนะคะ ร่วมกับคุณสุรนันท์เวชชาชีวะเนี่ยค่ะ ว่าการเมืองไทยเนี่ยมันต้องมีเสาหลักค้ำอยู่ สอง ต้น คือ หนึ่ง เครือข่ายชนชั้นนำ Elite Networking พวกผู้มีอำนาจบารมีต่างๆ คอยหนุน กับ สอง คือฐานเสียงประชาชน Popular Support ที่แข็งแกร่ง
ครับครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักการเมืองเลือกทิ้งฐานเสียงประชาชน ไปหวังพึ่งแต่เครือข่ายชนชั้นนำอย่างเดียว แล้วเผอิญว่าไอ้เครือข่ายนั้นมันก็ไม่แน่นอน เปลี่ยนข้างได้ตลอดเวลา สุดท้ายถ้าไม่มีทั้งสองอย่าง หรือมีแค่ข้างเดียวที่ไม่มั่นคง มันก็ยืนระยะลำบากค่ะ
ภาพชัดเลยครับ การเมืองคือการทรงตัวบนสองขา ถ้าขาใดขาหนึ่งอ่อนแอ หรือโดนเตะตัดขาไปก็ล้มได้ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องค่ะ ทีนี้เรามาดูบรรยากาศในวันตัดสินคดีกันบ้างดีกว่าไหมคะ วันนั้นนี่แบบคึกคัก แต่ก็ตึงเครียดน่าดูเลยนะ
ใช่ครับ เห็นภาพข่าวแล้ว ทั้งที่ทำการพรรคเพื่อไทย ทั้งที่ทำเนียบรัฐบาล นักข่าวเต็มไปหมดเลย มีมวลชนบางส่วนมาให้กำลังใจคุณแพทองธารด้วยนะ เห็นมีคุณป้าคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เห็นเหมือนกัน
บอกว่า สงสารเห็นนายกทำงานหนักทุ่มเท ก็น่าจะให้โอกาสกันบ้าง ก็เป็นอีกเสียงสะท้อนจากมุมประชาชนที่ยังสนับสนุนอยู่นะครับ
ค่ะ ก็เป็นธรรมดาเนาะที่มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญเลย หลังจากนี้ไปอะไรจะเกิดขึ้นต่อ สถานะของคุณแพทองธารตอนนี้เป็นยังไงคะ
เอ่อ อันนี้คือจบเลยใช่ไหมครับทางการเมือง
อันนี้ชัดเจนเลยค่ะ ตามคำวินิจฉัยที่ออกมาว่าเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเนี่ย ผลทางกฎหมายของมันก็คือทำให้คุณแพทองธารไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองใด ๆ ได้อีกเลย ไม่ว่าจะเป็นสส รัฐมนตรีหรือนายกในอนาคต
โห ตลอดชีวิตเลยเหรอครับ
พูดง่าย ๆ คือเหมือนโดนใบแดงทางการเมืองตลอดชีวิตนั่นแหละค่ะ ถือว่าเป็นการปิดฉากเส้นทางการเมืองในระบบไปเลย ทั้งฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติณตอนนี้คำวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมนี่แหละค่ะ ที่มันส่งผลรุนแรงยาวนานขนาดนี้
แรงจริง ๆ ครับ แล้วรัฐบาลล่ะครับ ตอนนี้ใครคุมเกม
ตามรัฐธรรมนูญเลยค่ะ พอนายกพ้นตำแหน่งครมทั้งคณะ ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วยทันที ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นรัฐบาลรักษาการไปโดยปริยาย โดยมีรองนายกอันดับหนึ่งคือคุณภูมิธรรมเวชยชัยขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีไปพลางก่อน จนกว่าจะมีนายกคนใหม่ค่ะ
แล้วไอ้รัฐบาลรักษาการเนี่ย ยุบสภาได้ไหม เห็นเถียงกันจังเลยประเด็นนี้
นี่แหละค่ะ ประเด็นร้อนเลย มีสองกระแสความคิดเห็นหลักๆ เลยนะ ในหมู่นักกฎหมาย นักการเมือง กระแสแรกอย่างที่คุณปลื้มมลพนัดดาให้ความเห็นไว้น่าสนใจมาก บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการยุบสภามันเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ โดยนายกเป็นผู้ทูลเกล้าเสนอ แม้จะเป็นนายกรักษาการก็ได้ไม่ได้มีข้อห้ามชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่า ห้ามทูลเกล้าเสนอยุบสภา การที่บางฝ่ายบอกว่าทำไม่ได้เนี่ยอาจจะเป็นการตีความหรืออาจจะมีวาระซ่อนเร้นทางการเมืองหรือเปล่า
วาระซ่อนเร้น ยังไงครับ
คือจริงๆ แล้วอาจจะไม่อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่เร็วๆ นี้ เพราะอาจจะกลัวผลการเลือกตั้ง อย่างที่บางท่านตั้งข้อสังเกตในวงวิเคราะห์ว่า อาจจะกลัวพรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมอะค่ะ กลับมาชนะถล่มทลายอีกครั้ง
อ้าว งั้นก็คือทำได้สิ แต่ที่ไม่ทำอาจจะเพราะกลัวแพ้เลือกตั้ง แหม การเมืองนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ
ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าคิดค่ะ ส่วนอีกมุมมองหนึ่งก็จะเน้นไปที่ความเหมาะสม แล้วก็หลักปฏิบัติตามธรรมเนียม ว่าควรจะต้องรอให้มีนายกตัวจริงคนใหม่ที่มาจากการโหวตในสภาก่อน แล้วค่อยให้คอรมอชุดใหม่ที่มีอำนาจเต็ม เป็นคนตัดสินใจว่าจะยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน หรือจะบริหารประเทศต่อไป ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงได้ค่ะว่าสุดท้ายจะไปทางไหน
แล้วการตั้งรัฐบาลใหม่ล่ะครับ ใครดูมีแววที่สุด สูตรไหนมาแรงตอนนี้
โอ้โห ตอนนี้เหมือนมีหลายสูตร หลายกระแสข่าวลอยมาเต็มไปหมดเลยค่ะ ลองไล่ดูนะคะ สูตรแรก ขั้วเดิมเหนียวแน่น
เพื่อไทยคุมเกมเหมือนเดิม
ค่ะ คือทางคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยพยายามจะรวบรวมเสียงพรรคร่วมรัฐบาลเดิมให้ได้มากที่สุด แล้วก็เสนอชื่อแคนดิเดตนายกคนใหม่ของพรรค ซึ่งก็น่าจะเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริ อดีตอัยการสูงสุด แต่สูตรนี้ดูจะท้าทายมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะคำวินิจฉัยที่ออกมามันแรงแล้วก็อาจจะกระทบต่ออำนาจต่อรอง หรือบารมีของคุณทักษิณในการคุมเสียงพรรคร่วม อย่างที่คุณช่อกับคุณปลื้มวิเคราะห์กันไว้ว่ามันอาจจะไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้ว
แล้วถ้าสูตรแรกไปไม่รอดล่ะครับ มีสูตรอื่นไหม
ก็จะมาถึงสูตรสองขั้วใหม่หรือสลับขั้ว อันนี้ล่ะค่ะที่หลายคนมองว่ามีความเป็นไปได้สูงขึ้นเรื่อยๆ คือการที่พรรคอันดับสองเดิมอย่างพรรคภูมิใจไทยของคุณอนุทิน ชาญวีรกูล จะขยับขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทน
อ๋อ ภูมิใจไทยมาแทน
ค่ะ โดยอาจจะดึงพรรคร่วมเดิมบางส่วนมา แล้วที่สำคัญคืออาจจะต้องอาศัยเสียงสนับสนุนจากสสบางกลุ่ม หรือแม้กระทั่งเสียงจากพรรคประชาชน เพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งในสภา ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวสสย้ายค่าย หรือไปเปิดดีลกันแล้ว อย่างกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่น หรือคุณสันติพร้อมพัฒน์ก็มีข่าวหนาหูว่าอาจจะไปทางภูมิใจไทย
แล้วบทบาทของพรรคประชาชนล่ะครับ จะเอายังไง เป็นตัวแปรสำคัญเลยไหมเนี่ย
สำคัญมากค่ะตามที่คุณช่อพนิการวิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากเลยพรรคประชาชนน่าจะยังยืนยันหลักการเดิมคือไม่ได้ต้องการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเองแต่จะวางตัวเป็นผู้ถือกุญแจสำคัญ
ผู้ถือกุญแจ หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่าพรรคประชาชนจะยื่นเงื่อนไขสำคัญสองข้อให้กับใครก็ตามที่อยากได้เสียงโหวตนายกจากพวกเขานะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยในสูตรแรกหรือภูมิใจไทยในสูตรสองเงื่อนไขนั้นก็คือ หนึ่ง ต้องยุบสภาโดยเร็วที่สุดเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่และ สอง ต้องสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้มีเงื่อนไขด้วย
ค่ะถ้าพรรคไหนยอมรับสองเงื่อนไขนี้ได้พรรคประชาชนก็พร้อมจะโหวตนายกให้แต่มีแต่ด้วยนะ
แต่อะไรครับ
จะไม่เข้าร่วมรัฐบาลด้วยค่ะจะยังคงทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเหมือนเดิม
โอ้โห เล่นเกมยาวเลยนะ คือใช้เสียงตัวเองเป็นเงื่อนไขบังคับให้ยุบสภาเร็วๆ กับแก้รัฐธรรมนูญ แล้วตัวเองก็รอเลือกตั้งใหม่ในฐานะฝ่ายค้าน ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนตามที่คุณช่อสื่อสารออกมาค่ะมันทำให้สถานการณ์หลังจากนี้ยิ่งซับซ้อนคาดเดาได้ยากแล้วก็น่าจะมีการต่อรองกันหนักหน่วงหลังม่านแน่นอนสสแต่ละคนโดยเฉพาะในพรรคเพื่อไทยเองตอนนี้คงนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วล่ะค่ะ
ครับ คงต้องคิดหนักเรื่องอนาคตตัวเองแล้วว่าจะไปทางไหนต่อ อย่างที่คุณช่อบอกแหละว่า จริง ๆ นักการเมืองเก่าๆ เขาคงไม่ได้เพิ่งมาคิดกันวันสองวันนี้หรอก แต่คงเริ่มวางแผนสำรองกันมาตั้งแต่มีเรื่องคลิปเสียงหลุดออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ สอง เดือนก่อนแล้วมั้งคะ
กลับมาที่มติ หกต่อ สาม ของศาลรัฐธรรมนูญอีกนิดนึงครับ พอจะจำแนกได้ไหมว่า สาม เสียงข้างน้อยที่เห็นต่างเนี่ย มาจากสายไหนกันบ้าง มันบอกอะไรเราได้ไหมครับ
มีข้อมูลออกมาแล้วค่ะ เสียงข้างน้อย สาม เสียงที่เห็นว่าคุณแพทองธารยังไม่ผิดมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ท่านนี้เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญเองเลย แล้วก็มาจากสายวิชาการด้านรัฐศาสตร์โดยตรง สอง นายนพดลเทพพิทักษ์ ท่านนี้มาจากสายการทูตค่ะ เป็นอดีตเอกอัครราชทูต สาม นายสุเมธรอยกุลเจริญ ท่านนี้มาจากสายศาลปกครองค่ะ
โอ้ น่าสนใจมาก คือเสียงข้างน้อยทั้ง สาม เสียงมาจากสายรัฐศาสตร์ การทูตและก็กฎหมายปกครอง ไม่ใช่สายศาลยุติธรรมดั้งเดิมเลย ขณะที่เสียงข้างมาก หก เสียง คุณปัญญาอุชาชน คุณอุดมสิทธิวิรัตธรรม คุณวิรุณแสงเทียน คุณจิระนิติหวานนท์ คุณบรรจงศักดิ์วงศ์ปราด และคุณอุดมรัฐมริต ส่วนใหญ่มาจากสายศาลยุติธรรม นี่มันสะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ มันอาจจะอาจจะสะท้อนถึงมุมมองที่แตกต่างกันในการตีความคำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องที่นำมาทำแล้วก็ต้องใช้ดุลยพินิจสูงมาก ตุลาการที่มาจากสายรัฐศาสตร์หรือการทูตอาจจะมองในมุมของบริบททางการเมือง การบริหารหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มันซับซ้อนมากกว่า ขณะที่ตุลาการสายศาลยุติธรรม อาจจะเน้นไปที่ตัวบทกฎหมายและหลักการตีความตามตัวอักษรมากกว่า
อืมอืมอืมการมีเสียงข้างน้อยที่มาจากพื้นฐานความเชี่ยวชาญที่หลากหลายแบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าประเด็นนี้มันมีมุมมองที่แตกต่างกันได้จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องขาวดำชัดเจน
จริงด้วยครับ มันทำให้คำวินิจฉัยดูมีมิติมากขึ้น ไม่ใช่การตัดสินแบบเอกฉันท์ที่อาจจะดูเหมือนง่ายเกินไป
เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปหลายชั้นเลยนะ ตั้งแต่เหตุผลเบื้องหลังคำวินิจฉัย บทเรียนทางการเมืองที่ได้ ไปจนถึงฉากทัศนะอนาคตที่ยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน
ค่ะ เยอะมาก
การหรือไม่ต้องติดตามกันตาไม่กระพริบเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอีกครั้งของการเมืองไทยจริง ๆ ประเด็นที่อยากชวนให้คิดต่อกันเล่น ๆ ทิ้งท้ายก็คือคำตัดสินขององค์กรอิสระครั้งนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจระหว่างฝ่ายตุลาการกับฝ่ายบริหารในระยะยาวอย่างไร มันจะยิ่งทำให้เส้นแบ่งที่เราคุยกันตอนต้นยิ่งพร่าเลือน หรือจะทำให้เกิดการปรับตัวหาจุดสมดุลใหม่
น่าคิดครับ
แล้วความเชื่อมั่นของประชาชนต่อกระบวนการยุติธรรมและการเมืองโดยรวมล่ะจะเป็นบวกหรือลบมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด บทเรียนราคาแพงเรื่องดีลการเมืองปะคะความรับผิดชอบต่อประชาชน ที่เราคุยกันยาวเลยวันนี้ มันจะทำให้นักการเมืองและพรรคการเมืองทั้งหลายได้ฉุกคิด เรียนรู้และปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้มันสร้างสรรค์ ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นจริง ๆ หรือสุดท้ายก็จะกลับไปวังวนเดิมๆ
โอ้โห คำถามทิ้งท้ายนี่ชวนคิดมากเลยครับ
ค่ะ อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบได้ค่ะ
ครับผม เอาละครับ ถ้าการพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้พอจะมีประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพการเมืองซับซ้อนๆนี้ชัดเจนขึ้น หรือมีมุมไหนน่าสนใจก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆ หรือคนรอบข้างได้รับฟังกันต่อนะครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
และแน่นอนครับกดติดตามช่องทางของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นร้อนๆ แบบถึงแก่นกันอีกในครั้งหน้าสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนนะครับ